อธิบดีกรมการขนส่งทางบกเผยได้เปิดให้ต่ออายุใบอนุญาตขับขี่นอกเวลาราชการที่สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงห้า และสำนักงานขนส่งจังหวัดและสาขาในจังหวัดปริมณฑลและจังหวัดท่องเที่ยวรวม หนึ่งร้อยแปด แห่งเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ด กรกฎาคมถึง สามสิบ กันยายนนี้ ตำรวจสภ.บางใหญ่เผยหลังดาบตำรวจท่องเที่ยวได้รับการประกันตัวในคดีเก็บสวยสถานบันเทิงมีการแจ้งความกลับชุดกรมการปกครองที่เข้าจับกุมจริงในข้อหาข่มขืนใจทำให้เกิดความกลัวและบังคับให้ออกจากรถโดยไม่แจ้งข้อหาเป็นเหตุทำให้ได้รับบาดเจ็บและเสียหายตามกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้า วรรคสอง โฆษกรัฐบาลชมผู้จัด The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง แมตช์พิเศษระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลระบุสร้างความสุขให้คนไทยซึ่งสอดคล้องนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่ให้ไทยเป็นแลนด์มาร์คจัดกิจกรรมระดับนานาชาติผลักดัน Soft Power ด้านกีฬา